สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับนะฮะตอนนี้พระสงฆ์ก็เดินมาถึงบริเวณหน้าบ้านลุงพลเนาะนะฮะบริเวณตลาดน้อยลุงพลแล้วนะครับผมนะก็มีเพื่อนๆยูทูบเบอร์เรานะใส่บาตรแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะก็มีพี่แอนนะครับอ่าตอนนี้พี่แอนแฟมิลี่นะฮะกำลังใส่บาตรอยู่นะฮะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็จะมาใส่บาตรด้วยกันเนาะ
นะแล้วก็มีต่อมาก็จะมีพี่เฟื่องบุญชูนะครับผม อ่าพี่เฟื่องบุญชูก็เตรียมใส่บาตรนะฮะ แล้วก็มีแม่หวังก็เตรียมใส่บาตรนะครับผมนะแล้วก็มีป้าคำไสนะฮะป้าคำไสก็เตรียมใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะฮะ พี่เสือก็เดี๋ยวจะไปนั่งใส่บาตรคู่กับป้าคำไสอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะ นะอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับผม เป็นภาพที่เรียกว่าเราเห็นแล้วก็ มันรู้สึก ดีเนาะนะคือภาพ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามองแล้วมันรู้สึกดีรู้สึกสบายใจเนาะนะมันก็คือความสุขนะที่เกิดขึ้นนะที่เราสามารถ นะหาได้ในชีวิตประจำวันในชีวิต ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันรอบๆตัวเราเนาะนะฮะ <coughs> มันอาจจะมีบางครั้งที่เรา รู้สึกว่าชีวิตเรามีปัญหาเรามีทุกข์ นะครับ เราอาจจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะที่ถาโถมเข้ามาบ้างนะมาเป็นระลอกบ้างมาไม่หยุดไม่ยั้งบ้างนะแต่อยากให้ทุกคนมองว่านะฮะบางครั้งชีวิตของคนเรานั้นนั้น นะฮะมันไม่ได้มาจากที่ตัวเราด้วยตัวเองนะทั้งหมดนะนะบางครั้งต้องยอมรับว่า นะพรหมลิขิตนะฮะพระเจ้านะครับหรือเบื้องบนนั้นได้กำหนดได้ขีดชะตาชีวิต นะฮะได้กำหนดชีวิตของเรามาให้เป็นแบบนี้แล้วนะ นะเราเรียกว่าการ ไม่สามารถปฏิเสธนะในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้นะสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องมีกำลังใจที่ดีนะครับ มีกำลังใจที่เข้มแข็งในการที่จะต่อสู้แล้วก็เอาชนะนะอุปสรรคที่เข้ามาเหล่านั้นให้ได้นะเพราะเราเชื่อว่านะด้วยความดีด้วยความตั้งใจดีด้วยความ ที่เราสามารถ มีกำลังใจที่ดีนั้นทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคนะนานับประการไปได้เนาะนะครับผมนะ เดี๋ยวพี่เสือไปใส่บาตร
เราก็มาใส่บาตรด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ
สาธุร่วมกันนะครับ นี่ครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สำหรับคลิปนี้ก็ ด้วยอานิสงส์ผลบุญ
ครับผมก็นี่นะครับก็พระไปแล้วนะครับ
ในครั้งนี้นะครับที่
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม
ลุง นะครับได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับ
นะครับใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับวันนี้พระสงฆ์มาสี่รูปครับผมนะ
ขออนุโมทนาด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
Morning.
ลุงจะออกมาเหรอ
อันนี้เป็นชาติชาตญาณส่วนตัว
<laughs> ถ้าลุงจะออกมาก็จะดักเรา <laughs> จะออกมากราบ
ก็ทุกครั้งเวลาแกหายไปหลายวันแกจะออกมากราบ
พ่อปู่ อ๋อ
สบายใจเนาะฮะ
อืม
เวลาลุงไม่สบายใจหรือว่าเวลาที่แบบหายไปจากบ้านหลายวันเนาะนะลุงก็จะออกมากราบปู่ปาริจิตนะเท่าที่พี่เสือจำได้นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนั้นทุกครั้งเนาะนะฮะ เดี๋ยวจะเก็บพื้นที่ตรงนี้ให้สวยงามแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับผมนะ แอดมินก็พูดคุยทักทายกับ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับผม
วันนาลีก็ให้น้ำมาสามแก้วนะคะ <coughs> มองไม่เห็นเลยนะเป็นเงา มองไม่เห็นหันมาทางนี้ พี่ลุยให้หัวใจพลังบวกนะคะ คุณพันว่าหันไปทางซ้ายก็คุณพี่หันมา หันไปทางซ้ายก็คุณพี่หันพี่ฟ้าหันมาทางขวาก็คุณป้าไทยบ้านอบอุ่นดีครับผม <laughs> หัวเราะมานะคะ ให้หัวใจมานะคะหัวใจปิ้งปังเลยพูดดังไม่ได้นะ ช่องเขาอยู่ใกล้ๆ <laughs> คุณพันธ์ก็สวัสดีครับคุณวรรณลีนะคะ ไม่เวียนไม่เวียนหัวแย่เหรอคุณพันธ์ <laughs> ระวังจะนกนะ <laughs> หันไปหันมานกพอดี <laughs> วรรณลีก็ ส่งพุมานะคะพุพุ ส่งพุมาล่วงหน้าเลยเหรอวรรณลี ส่งพุมาให้ล่วงหน้าเลยเหรอ วรรณลีก็น้ำนะคะ พี่ลุวีก็ป้าไทยบ้านคงยังยังไม่เต็ม ป้าไทยบ้านเหลือเก้าร้อยนะคะ ป้าไทยบ้านเหลือเก้าร้อย วรรณลีก็บอกว่ายาวไปยาวไปวรรณลีก็ ล้างมือล้างมือมานะคะ คุณพันธ์ก็บอกว่าสนุกดีครับพี่ฟ้า <laughs> หันไปหันมา เป็นลมพอดี <laughs> วรรณลีก็ให้หัวใจพลังบวกนะคะ ระวังจะเป็นลมก่อนเด้อขุนพันธ์
ครับ เราซื้อตัวน้องเดินเธอนะ
กล้องมันดำๆเลย มันตรงนี้มันเป็นเงา ดันไปฟ้าก่อนค่อยประดันที่หลังค่ะ ค่ะใช่ เพราะปลายฟ้าใกล้จะเต็มแล้วอยากให้เต็มอยู่ที่กกอกเนี่ยจะได้ให้เขากอกอะไรให้เลยเรียบร้อย ทำเพราะว่าทำไม่เป็นเนาะ ให้เขากอก
ยังได้โรยเลย ละโมม
คุณนาลีก็บอกว่าขุนพันธ์ขุนพันธ์ love love นะคะ love love ให้หัวใจสีแดงมา คุณพันธ์บอกขอบคุณครับพี่ลวีนะคะไหว้ค่ะ
ใจให้
เนี่ยพูดไอไอมันขึ้นเลยนะไอขึ้น
ที่รู้
ไอขึ้นทำให้แว่นฝ้าด้วย
ใจ ชอบ
กำลังตะวันกำลังจะโผล่
เสื้อชกชก
ยอดเขาเนาะ วรรณลีก็เยี่ยมเยี่ยมมานะไอ้แทงศอกแทงศอกนะคะ
อ่ะ
เอ้า
มันไปแอบอยู่
ลืมจุดธูป นี่
เอา
เอฟ ซี บอกให้จุดธูปเมื่อคืนนี้ลืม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  อ่าเดี๋ยวจะจุดธูปเรียกทรัพย์นะทุกคนนะเดี๋ยวมารอลุ้นตัวเลขกันนะครับผมนะ เดี๋ยวพี่เสือจะจุดธูปนะครับ ให้จุดธูปแล้วนะฮะธูปเรียกทรัพย์นะฮะ
นี่ค่ะค่ะนะคะ
พี่เสือจุดอ่าหนึ่งหนึ่งธูป
พูดไปแล้วนะคะนี่ค่ะ
พี่แอร์จุดหนึ่งธูปนะฮะมาลุ้นดูบ้านนะฮะ ว่าเลขจะออกอะไรบ้างนะผมนะฮะอาจจะเป็นเลขเดียวกันหรือเปล่าเนาะนะฮะ
เสือลืมอะไร ลืมอะไร
ตีค้อง
เออ ต้องตีของด้วยนะฮะ
อ่าเดี๋ยวพี่เสือไปทิ้งขยะแป๊บหนึ่งนะครับผมนะอีกสักพักหนึ่งเรามาย้อนดูเนาะนะว่า เลขที่เราจุดนั้นเลขอะไรนะครับ
เฮงเฮงรวยรวยนะคะ วันนี้ใครจะมีโชคมีลาภอะไรก็ขอให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ฝากใจฝากรักนะคะพี่โสภานะคะสวัสดีค่ะ โอเคนะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะนะคะ หน้าบ้านลุงนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ลงคลิปนะคะยังไม่ลงไลฟ์เนาะ
คุณ ที เอ็ม จี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งดูก่อนนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ไปนั่งรอค่ะ
ที เอ็ม จี นะคะ
นั่งรอนะ
ระหว่างนี้ก็ไปนั่งรอก่อนนะครับ
ให้หัวใจ
ก่อนที่จะไปนั่งรอเราต้องไป
เอ้า ป้าคำสายกินข้าวแต่เช้าเลยบ่
นี่แหละ
สวัสดีทุกท่านครับผมอย่าลืมกดไลค์ทั้งสองช่องนะครับเสือพาไปแล้วก็เสือพามานะครับ อย่าลืมกดไลค์ครับผม
นี่นะคะ นี่นะคะกินข้าวแต่เช้าเลยนะคะบ้านนี้ เอฟ ซี ทุกคนกิน
ลืม
ทุกวันเลยนะคะ
หืม
อืม
ลืมถ่าย
ลืมไม่ใช่ ลืมลืมมากดไปทำคั่วหอยอยู่กันเลย
อ่านะคะ
สิบเจ็ดนาที
อ๋อถ่ายยาวสิบเจ็ดนาที ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเป็นหนังให้ เดี๋ยวฉายเป็นหนัง
มันจะได้อยู่บน
ได้ได้หมด
มากินข้าว
ได้หมดถ้าสดชื่น
โหลดเสร็จหรือยัง
เอาอยู่บ่หมูเท้า
กำลังจะเสร็จมา พากันกินข้าวเลย โอ้ย อันนี้ก็หูหมู แกงหูหมู
เออแกงของหมูต้องแซ่บ
เออแค่นั้นเลิศ
เด็กดื้ออยู่นี่นะครับ
เอาอีกแล้วผักอีเลิศ
เด็กดื้ออกหักช้ำรักจากตุน
ผักอีเลิศคือผักชะอมหมดโอ้ผักชะพลูเหม็นบ่ อืม อ่านะคะแม่คำใสก็กำลังจะฉันข้าวโอ้ไม่ใช่รับประทานข้าว
ไม่ใช่พระ
สวัสดีทุกท่านครับผมนะฮะขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะนะเพราะว่า
อุ้ย หอยอีกแล้ว มาบ้านนี่ก็มีแต่หอย
ทำภารกิจอยู่นะฮะทำความสะอาดบริเวณตรงลานหลวงปู่เนาะ
ไปหลังบ้านก็มีแต่หอย อืม
อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไปดูตัวเลขกันนะครับ มันมหัศจรรย์มากพี่แอนมารีบมาเร็วๆรีบมาเร็วๆ มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วนะทุกคนนะครับเหลือเชื่อนะฮะมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างยิ่งนะฮะ มหัศจรรย์มากขนลุกแล้วเนี่ย
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มาดูมาดูเหลือเชื่อไหม เลขเป็นพันเลขอะ
อุ๊ย เหมือนกันเลย
เลขเดียวกัน
อุ้ย
ฮะ
เห็นยังมันมหัศจรรย์ขนาด
อุ้ยวิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนเลข
น้ำมนต์ที่บ้าน
เอฟซีทุกคน
เดียวกัน
ให้มาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันเนี้ย
ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขเนี้ย
เลขเดียวกัน
โอ้โหเลขเดียวกัน
เลขเป็นพันเลขที่อยู่ในธูปนะฮะศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้าเนี่ย
อืม โอ้เหรอ
อ๋อวันนี้ขอให้เจ้าโชคหน่อยเด้อ
มันเป็นเลขเดียวกันน่ะ
เนี่ย
โอ้ยเหลือเชื่อมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว เอฟซีทุกคน
เหลือเชื่อแล้วเหลือลูก
อืม เป็นเลขเดียวกันได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยแปลกมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องก่อนส่องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ไหน
มีมีใครขายใต้ดินไหม
เดี๋ยวส่องก่อนแป๊บหนึ่ง
เห็น
อุ้ยของแม่ก็ โอ้ ไม่เหมือนกันอย่างนี้
อืม
เมื่อคืนนี้
นี่ค่ะ เอฟ ซีทุกคนตาดีเด้อ
ฝันเหรอ
ตาดีตาดี
นอนอยู่ก็เห็น
อ่ะซูมซูมซูมนะเดี๋ยวขอซูม
นอนอยู่
ซูมนะฮะ
ให้นะฮะ
ก็เห็นอันนี้
ซูมนะฮะ
พามาดูพามาดูพามาดูนะ
นะ
ซูมซูมซูม
คะ
ไหน
นี่นะของพี่แอนนะฮะ
อืม
แล้วก็อันนี้ของพี่เสือนะทุกคนนะครับเห็นไหมครับเลขเดียวกันนะฮะ
อ่าเดี๋ยวไปดูของแอนนะฮะ
นะเดี๋ยวแต่ว่าเลขตัวที่สามยังไม่ออกนะรออีกสักพักหนึ่งนะเลขตัวที่สามยังไม่ออก
อ่า
เล่นเดียวกันเลย
โอ้ชัดมากเลยทุกคนดูนะฮะเอาอย่างนี้นะครับพี่เสือถ่ายคลิปแล้วด้วยนะฮะอีกไม่เกินห้านาทีพี่เสือจะลงคลิปนะครับนะฮะอีกไม่เกินห้านาทีพี่เสือจะลงคลิปนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเนาะทุกคนขนลุกมาก ขนลุกมากเลยค่ะ
นะ
เนาะทุกคน
พี่เสือจะลงคลิปในอีกห้านาที
มาแล้วนะ
เลขเหมือนกันเลยค่ะเลข
เนาะนะฮะตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นะครับ
นะขอ
เหมือนกันเลย
นะคือเลข
ให้ทุกคนโชค
นะคะ
เดียวกันนะครับประเด็นคือเป็นเลขเดียวกันนะ
ดีนะคะ พี เอ็นเอ เอ็มนะคะ
เดียวกันนะคะ
ครับมาน่าเชื่อไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
เนาะ
โอ้นะไม่น่า
ใครที่ดู
ไม่น่าเชื่อ
เชื่อเลยนะ
อยู่ก็เห็นเลขอยู่นะคะอย่าให้บอกนะคะเห็นอยู่นะคะ
เลยนะเสือ เชื่อ เชื่อน่าเชื่อ เสือ
ครับผม
ไม่ต้องพูดน่าเชื่อจังเลยนี่
ครับ เชื่อเลยนะฮะเชื่อได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
เชื่อเลย ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ลูกไม่ต้องว่า
ขอพรปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะขอให้ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วโลกในวันนี้นะฮะจงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมนะครับ
ขอให้รวยเนาะ ขอให้รวยกันทุกคน
โอ้เกิดความอัศจรรย์ขึ้นนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆนะแต่เป็นไปแล้วเกิดขึ้นแล้วนะครับผม
สอ กระถาง